Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
มาค่ะนึกอะไรไม่ออกบอกฉี่นะคะฉี่ฉิงเฉียงนะคะ วันนี้คือกระเทยมาเล่น offlane เลยนะคะแบบฉ่ำแบบมงแบบยั่วเพศ มาเกิดที่เมืองทิพย์แล้วอ่ะเดินก่อนจะบอกว่ากระเทยก็คือไม่ได้เป็น main offlane หรืออะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องมา offlane นี้นึกอะไรไม่ออกต้องหยิบฉี่ไว้ก่อนอีดอกกระเทยเล่นเป็นแค่ตัวผู้หญิงค่ะโนจะให้มาลงมาเล่นฟลงฟเลนอะไรแบบนี้มันไม่ได้แม่มันบงอ่ะมาค่ะ game นี้จะเจอกับใครเลยเดี๋ยวดูเลยเนาะ ยังไงก่อนวนก่อนนะคะอีดอกวนเจ้าที่ก่อนนี้แล้วก็เต้นเต้นไปก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ มาค่ะอุ้ยฟอร์เรนนะคะอีดอกไม่เคยจะเจอตัวอะไรเลยเล่น offlane ฟอร์เรน forever ฟอร์เรน 99.99% นะคะที่ต้องเจออีดอกไม่หยิบตัวอื่นกันแล้วมั้ง มันหรอมันหรอกระเทยขอนกก่อนเลยขอนกก่อนเลยไม่เอานะคะเวทป่าไปเลยค่ะแบบช่ำเนาะ ป่าไปบนแล้วเราก็ขโมยเลยค่ะ ก็ขโมยไปเลยสิค่ะเยี่ยวแต่อุ้ย stack เรามันเก๋ว่ะมันเป็นดอกสีฟงสีฟ้าขึ้นที่เท้าเนอะมันเก๋มันเยี่ยวกระเทย love มาค่ะมาค่ะสักตั้งมา1แมตช์2แมตช์ดูดเลือดดูดเลือดนะคะว้ายว้ายเดี๋ยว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 มึงว้าย อีดอกกระเทยพุ่งบงเอาสิเอาสิจุกจุกแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล <laughs> ดูดเลือดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> อีดอกตื่นเต้นเวอร์อ่ะยังไงคะขโมยค่ะศึกแย่งนกมังกรฟ้าลอดของกระเทยค่ะมันหรอมันหรอมันหรอ ยังไงหลบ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 แล้วพุ่งหลบแล้วพุ่งอีดอกยังไงคะมานี่มานี่สิมานี่สิยังไงก่อน ทีมเราได้ first blood ไปแล้วคือเก๋ขอเก็บศพอีนี่หลอกฉันไม่สนใจฉันหลอกฉันหลอกว่าฉันไม่สนใจนะคะ ฉันหลอกว่าฉันพุ่งไปแล้วต่อยสอยสอยเลยสอยสอยได้สอยโลด <laughs> อีฟอร์เรนีมันนาอีดอกทอง ขอหน่อยค่ะ แบบว่าดูดเลือดแบบสักหนึ่งสักสองเนาะอ่ะเคลียร์ creep ไปก่อนแบบมัน ปัวปัว ปัวปัว ปัว ปัว ปัวจะบอกว่ากระเทยก็คือมั่นหน้านะคะตอนนี้เลือดไม่มีแต่ไม่กลับบ้านนะคะ มาเอาจาก creep ก็ได้แปะ ปุ๊บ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 สวยมากคือ skill คือฉ่ำมากคือแบบถ้าปล่อยพลังขึ้นเต่านี่คือ love เลยนะคะแบบแปะแปะแปะแต่ว่าเป็นแบบว่า สวยอะเป็นสีฟ้าเป็นแบบว่าดอกไม้อะไรแบบนี้เนอะกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ยเนอะคือเลิศคือมันฉ่ำกระเทย love อะไรที่แบบ skin สวยๆ skill สวยๆอย่างเงี้ยเลิศ ขโมยนกอีกหนึ่งค่ะศึกชิงนกคือว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว้ายกระเทยพุ่งผิดโอ๊ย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 มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูตุยแน่เลยตอนนี้ว้ายยื้อสุดชีวิตว้าย เกินไปดอกอ่ะแอบก่อนเจอเลยจ้ะ ฉันจะมาล้างแค้นอีฟอเรนติโน ฉันสัมปทานอีตัวนี้แล้วนะอีมังกรแลบลิ้นเนี่ยฉันสัมปทานแล้วอีดอกโอ้โอ้ตรงนี้คือปลาเค็มปลาเค็มกระเทยมาช่วยแล้วกระเทยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแล้วคนที่ช่วยและคนที่กูช่วยไปไหนไปไหนเมื่อ อีดอก มาช่วยเท่ากับตุย มันน่าอีดอกสลับเลนแล้วค่ะกูมาเลนบนดีกว่ายังไงคะยังไงคะตีหมีตีใจตีหมีตีใจยังไงผลักไปเลยค่ะผลักไปเลยสิคะก็ผลักไปเลยสิคะตีหมีตีใจตีหมีตีใจตีหมีตีใจโลดเกิดไหมเกิดไหมเกิดเหรอมัน ตุยไปค่ะอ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 ่ะยังไงแม่จะไงจะไงช่วยช่วยเท่ากับตุยไหมคนช่วยเท่ากับตุยไหมคนช่วยเท่ากับตุยไหมว้ายไม่ทันนะ แกงกระเทยมากอีดอกหรือว่าจะว้ายอีดอกกระสุนพระราชทานนะคะ ตุยได้นะคะเอาดีๆแม่ อ่ะถอยก่อนถอยก่อนกลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะแยกย้ายกันนะแต่ฉันเอานกก่อนเพิ่มเลือดแบบฉ่ำๆเลยฉี่เป็นตัวหนึ่งที่เพิ่มเลือดโกงมากนะคะบอกเลยเนาะแต่ว่าก็คือต้องแบบว่าดูดีๆว่าแบบมีใครซุ่มไหมมีอะไรไหมเนาะ อ่ะยังไงตรงนี้คือมีปลาเค็มกันไหม กระเทยแอบก่อนนะคะอ่ะไม่มีเนาะ เอามังกรให้เรากันอ่ะ ในเมื่อป่าไม่เอามังกรกระเทยเอาให้ค่ะปะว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 ะโอ้ยข้างล่างข้างล่างอีดอกข้างล่างปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้มุสลิมแล้วปาร์ตี้มุสลิมแล้วอีดอกปาร์ตี้สลิมเวอร์ยังไงคะยังไงคะแป๊บหนึ่งกระเทยเอามังกรให้อยู่พื้นสาวรอก่อนค่ะปะวะปะวะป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 ะอู้เก๋โลดอ่ะไปค่ะ เลนบนเดี๋ยวแม่ดันเองเดี๋ยวแม่ดันเองโอเคไหมแม่จะดันให้โอเคไหมปะวะปะวะ ปะวะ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  อุ้ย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 ก็เวทไปเลยสิคะก็เวทไปโอ้ว้าผักอีกระเทยกระเทยกระเทยผักผิดว้ายฟอร์เรนมาอีดอกดูมึงจะมาลุมศพกูไม่ได้อีกระเทย
โอ้ย ไม่ยอมล่ะ
โอ้ยกระเทยก็คือตายไปสี่แล้วนะคะทุกคน <laughs> ภาระไม่ไหวอะแต่ไม่เป็นไรค่ะกระเทยก็คือขอเวทก่อนแล้วก็เธอจะ late game กระเทยจะจัดการเองกระเทยจะต่อยเอานมต่อยเองแม่ไปค่ะตรงนี้มีใครไหมในอีดอกโดนลุมไม่ไหวนะ เปรมชัยยิงมาเลยค่ะเปรมชัยฉันไม่สนใจฉันหรอกแกล้งแบบแกล้งนี่พุ่งเลยค่ะพุ่งเลยค่ะพุ่งเลยค่ะเอ๊ะฉันกลับดีกว่า ฉันติเคลียร์คลิปแล้วกันฉันไม่สนใจหล่อนหรอก ฉันไม่ค่อยสนใจหล่อนหรอกปัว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 อีดอกยิงกูเก่งใช่ไหมมันเหรออีดอกทองผลักเข้าไปเลยสิคะแทงเข้าไปเลยสิคะตุยเข้าไปเลยสิคะมันหน้ามั่นใจอีดอกยิงกูไม่หยุดยิงไม่หยุดจริงๆอ่ะ อีห่า ไปเลยค่ะเอามังกรให้อีกหนึ่งแมตช์หวานๆมาช่วยกูหน่อยเนาะ อีนก เดี๋ยวไม่ต้องบินไม่ต้องบินก็ได้มั้งคือยังไง คือ อีดอก มาเอาหน้าเวอร์เอาชื่อขึ้นเวอร์กระเทยตีตั้งนานนะคะอีนกมาถึงใช้ ulti ลาดไปเลยค่ะงงมากแม่ โอ้โอ้โอ้ไม่โดนจ้าก็คือยืนเลยค่ะ ยืนเลยค่ะไม่โดนนะคะน้อง กระเทยก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะคะอีดอกตายเยอะไม่มีเงินค่ะ ยังไงแล้วมึงจะลาดกูเหรอจิตใจมึงก็จะทำด้วยอะไรเนี่ยอีนกอีดอกทอง เอายังไงแม่กูปล่อยตายนะตายไปเลยค่ะ ตายไปเลยค่ะ ตายไปเลยสิคะมันจริงๆอีดอกทีมเดียวกันก็ลาดกูเวอร์นะว้าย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  เดี๋ยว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 โลด มันโลดเยี่ยวแตกไปค่ะป้อมนี้ป้อมนี้เลิศ ไปค่ะไปค่ะแม่เอายังไงต่อยังไงต่อดียังไงต่อดีคะ ว้ายฉันกลับไปเติมเลือดมาแล้วค่ะเลือดฉันเต็มแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงฉันขอแบบ ตังอีกสักหนึ่งเนาะจะได้ของแบบแรงๆ ไปค่ะแม่ ยังไงคะยังไงคะเลนกลางเลนกลางเกิดปลาเค็มอะไรกันเกิดขึ้นปลาเค็มอะไรกันเกิดขึ้นตามล่าเปรมชัยเหรอได้เลยค่ะว้ายว้ายว้ายเยอะมากเยอะมากเยอะมากไม่ได้ไม่ได้กระเทยหนีก่อนว้ายอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอก อ่ะเพิ่มเลือดก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆนี่นะคะเป็น skill ติดตัวของชีคือดีมากอีดอกคือแบบว่า ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยอ่ะ แต่ว่าต้องแบบว่าดูจังหวะดีนะคะอีดอกไม่ใช่ว่าไปยืนเพิ่มเลือดอยู่ดีๆโผล่มาจากหญ้านะคะโป๊ะทีเดียวก็เทยตุยเลยนะคะเอ้ยเอ้ยป่าเราเก็บอะไรไปได้อ่ะ โลด เก็บฟลอเรนติโนไปได้นะคะอีดอกงงมากแม่ ไงคะยังไงคะเลนกลางโอ้ฉันเจอแล้วฉันเจอน้องทรายอีกแล้วนะคะน้องทรายคุณแม่ขอร้องนะคะ น้องทรายคุณแม่ว้ายนางจะจับฉันร่อนแล้วว้ายนางจะเอามือมาจับฉันแต่ว่าฉันยืนนะคะฉันยืนรอเลยให้ทรายหมดแบบเก๋ๆแบบเยี่ยมๆอ่ะก็เดินกลับไปสิคะรออะไรเอ่ยว้ายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอีเปียมชัยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อย่าให้กูถึงตัวมึงนะอีดอกทอง ไปค่ะไปค่ะ ว้าย มาสิคะมาสิคะแม่ว้ายไม่ทันละมึงเดี๋ยวเอางี้ก่อนเลยอีตีมี่เกิดไหมเกิดไหมเกิดไหมไม่เกิดนะคะอีดอกตุยไปแล้วอ่ะฟลอเรนติโนเข้ามาทำไมเหลิบลูกเขาอยู่กับ 4-5 คนมึงไม่เห็นหรือยังไงแม่ โอ้ยเก๋เก๋เลนบนยังไงคะแม่วิ่งมาแล้วค่ะแม่วิ่งมาเคลียร์คลิปให้แล้วหนึ่งหนึ่งไปอุ้ย legendary ไปแล้วนะคะป่าของเราเวอร์ว้ายอีนี่มันก็คือกระเทยก็บางทีกระเทยก็ช่วยฝั่งตรงนู้นนะอีดอกผลักออกจากเพื่อนเวอร์นะ <laughs> <laughs> กระเทยก็อองยาคุมเป็นเหมือนกันนะอีดอกผักมั่วตัวไปหมดงงมาก อ่ะยังไงแม่ ก็เข้าไปเลยสิคะก็เข้าไปเลยว้ายโอ้ยแรงมากแรงมากอีดอกแรงมากไม่มีทางจ้าไม่มีทางฆ่าแม่ได้จ้า จะมาฆ่าได้ยังไงฉี่เฉียงเฉียงนะคะ มาถาฐานะประชาชนจีนนะคะอีดอกบินตรงมาจากกรงแพนด้าเลยนะคะกระเทยอ่ะงงมาก ก็ไม่จบค่ะก็ฟาร์มไปเลยสิคะ เก๋เวอร์ ยังไงแม่ยังไงต่อดียังไงต่อดีคะยังไงต่อดีคะต้องจบแล้วไหมตอนนี้คือยังไงแม่ จบไหม จบไหมไม่จบหรอว้ายว้ายว้ายใครอยู่ในหญ้าใครอยู่ในหญ้าใครอยู่ในหญ้าระวังนะ ระวังนะระวังนะ อีเปรมชัยเหรอว้ายมันอันติไปแล้วอีดอกพุ่งหนีกระเทยเวอร์ อุ้ยยังไงแม่เร็ว เร็วมันต้องจบแล้วล่ะ มันต้องจบฟลอเรนติโนมาสิหนึ่งแมตช์หวานหวานชนไปเลยค่ะกำแพงเวอร์ว้ายโลด เอามาสิคะก็เข้ามาสิคะเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยหล่อนเป็นอะไรเอ่ยสกัดเป็นอะไรเอ่ยกระเทยเป็นอะไรเอ่ยอีกระเทยงงมาก อุ้ย ช้างเข้าไปแล้วนะคะช้างไปแล้วนะคะน้องล้างชุงของเราน้องล้างชุงของเราเข้าไปแป้นๆแล้วจ้ะแม่ เคยไหมที่จบบ้านแบบเก๋ๆที่จบบ้านแบบว้ายไม่เก๋แล้วไม่เก๋แล้วอีเหี้ยไม่มีใครมาเลย <laughs> เคยไหมที่ชนะแบบเก๋ๆที่ชนะแบบสวยๆแล้วก็ยืนเป็น center จ้าเข้าไปเข้าไปแล้วว้ายเนี่ย <laughs> คือเธอตายนะคะอีดอกแต่ตอนจบเวอร์